เป็น ในส่วนที่เหลืออาจจะต้องเงินทองก็ต้องช่วยกันเก็บออมไว้ก่อนนะครับ อย่างราคาที่เห็นได้ชัดๆเวลานี้นะครับปุ๋ยเคมีนี่เพิ่มแน่นอนครับราคาปุ๋ย เพราะว่าเท่าที่ทราบมาประเทศที่ผลิตได้ปุ๋ยเคมีที่ส่ง มาให้บ้านเราก็คือประเทศจีน ขณะนี้ราคาปุ๋ยเคมีก็เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นส่วนที่ผมได้เรียนท่านผู้ฟังก็คือว่าทำอย่างไร เราถึงจะช่วยลดต้นทุนก็คือทำสวนครัวเลี้ยงสัตว์นะครับในครัวเรือน แล้วก็ เรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีก็ต้องลดลง เพราะถ้าใช้เพิ่มมากขึ้น ต้นทุนในการผลิตสินค้า ต้นทุนในการผลิตสินค้าการเกษตรก็มากขึ้น ก็ทำให้ สิ่งที่เหลือจากการจำหน่ายก็น้อยลง นะครับเพราะฉะนั้น ภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ฟังครับก็ต้องช่วยกัน ในการประหยัดค่าใช้จ่ายทำบัญชีครัวเรือน เพื่อที่จะรู้รายรับรายจ่ายเราจะได้รู้ว่าสถานการณ์ ในครัวเรือนของเรานะครับเป็นอย่างไร นะครับอะไรที่ควรใช้อะไรที่พึงประหยัด ก็เป็นข้อแนะนำนะครับ เผื่อท่านปฏิบัติได้นะครับแต่ผมคิดว่าในเรื่องเหล่านี้เนี่ย ทางจังหวัดเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพยายามที่จะหาวิธีการ ที่จะส่งเสริมให้พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับ ช่วยกันในการที่จะลดค่าครองชีพรวมทั้ง ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นลงนะครับ ส่งเสริมในเรื่องการทำสวนครัวเลี้ยงสัตว์ก็ดีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยชีวภาพให้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับในสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบัน ส่วนวันนี้ในอดีตนะครับ 12 เมษายนนะครับ ปีพ.ศ. 2476 เป็นวันที่นายปรีดีพนมยงค์ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยถูกบังคับเดินทางออกจากประเทศไทย เนื่องจากถูกปัญหา ทางการเมืองนะครับ ถูกตั้งข้อหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์นายปรีดีพนมยงค์เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ก่อการของคณะราษฎรในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 นายปรีดีนี่ก็เป็น ผู้ที่มันสมองของคณะปฏิวัติในยุคนั้นนะครับ แต่ต่อมาก็มีปัญหาทางการเมืองเพราะว่านายปรีดีนี้จบเศรษฐศาสตร์จากประเทศฝรั่งเศส จบกฎหมายจากประเทศฝรั่งเศสก็เป็นผู้ร่างเค้าโครงเศรษฐกิจที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองตอนนั้น แต่ว่าไม่ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี ทำให้ถูกข้อหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ต่อมาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งมาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็นายปรีดีพนมยงค์ก็คือผู้ที่ก่อตั้ง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองในยุคนั้นนะครับดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นคนแรก ต่อมานายปรีดีก็ถูกข้อหาการเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับจนกระทั่งไปเสียชีวิต อยู่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง ในอดีตที่ผ่านมานะครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องในอดีตเช่นเดียวกันนะครับเป็นเรื่องที่ 12 เมษายนเมื่อปีพ.ศ.
189 นะครับพ.ศ. 1839 เป็นวันสถาปนาเมืองเชียงใหม่ นะครับ ถ้าท่านผ่านไปเชียงใหม่จะเห็น บริเวณ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ก็คือพ่อขุนเมงรายพ่อขุนรามคำแหงพ่อขุนงำเมือง ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง เมืองเชียงใหม่ นะครับเดิมก็ชื่อว่านพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่นะครับ ก็อยู่มาจนกระทั่ง ปัจจุบันนี้เชียงใหม่ก็ เป็นจังหวัดนะครับที่มีความเป็นปึกแผ่นมีความเจริญก้าวหน้า ถือว่าเป็นเมืองหลวงของภาคเหนือในปัจจุบันนะครับ12 เมษายนเป็นวันก่อตั้ง เมืองเชียงใหม่นะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงนะครับไปที่ ต่างประเทศกันบ้างก็เป็นบทเรียนอันนึงนะครับ 12 เมษายนเมื่อปีพ.ศ. 2534 สงครามอ่าวเปอร์เซียยุติลงอย่างเป็นทางการ สงครามอ่าวเปอร์เซียเนี่ยเป็นสงครามที่ ประเทศอิรักนะครับเข้ารุกรานคูเวต นะครับ ทางกลุ่มประเทศสหรัฐอเมริกาก็ส่งเครื่องบิน กองกำลังทางทหาร เมื่อครั้งที่ประธานาธิบดี H.W. Bush นะครับเป็นประธานาธิบดีสหรัฐก็ส่งกองกำลังทหารไปโจมตีอิรัก วันนี้เป็นวันที่มีการยุติสงครามอ่าวเปอร์เซียอย่างเป็นทางการ ก็เสียหายด้วยกันทั้งสองฝ่าย ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าอิรักก็เป็นแหล่งน้ำมัน นะครับก็ไม่ต่างอะไรในยุคปัจจุบันที่กลุ่มประเทศพันธมิตรเข้าโจมตีลิเบีย ประวัติศาสตร์ก็เป็นเช่นนี้นะครับในอดีตก็บอกเราว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาในอดีตก็สามารถจะย้อนกลับมาได้เกิดในปัจจุบันได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับพรุ่งนี้แล้วนะครับเป็นวัน หยุดช่วงเทศกาลสงกรานต์ หลายท่านก็วางแผนที่จะไป พักผ่อนหย่อนใจ นะครับ ส่วนในตัวเมืองน่านเราเองนะครับเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับก็คึกคักพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็จะมีนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งนะครับมาเที่ยวมาชมมาชื่นชมเมืองของเรานะครับ แต่เทศกาลสงกรานต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาเรียกกันว่าประเพณีปีใหม่ไทย กลุ่มประเทศ ที่จัดงานสงกรานต์ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในกลุ่มประเทศเดียวกันก็คืออย่างประเทศ ลาวพม่า นะครับเวียดนามหรือบริเวณมณฑลยูนนานเนี่ยเขาก็มีการจัด เทศกาลสงกรานต์เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ ในทาง ศึกษาทางประวัติศาสตร์เขาบอกว่าวันสงกรานต์สงกรานต์เป็นคำสันสกฤตหมายถึงคำว่าเคลื่อนย้าย ก็คือเป็นวันที่ เปลี่ยนหรือเคลื่อนที่ของจักรราศี นะครับ ถือว่าเป็นความเชื่อ ของคนไทย เป็นการเปลี่ยนฤดูนะครับจาก ฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนนั่นเองนะครับ ชาวต่างประเทศก็เรียกสงกรานต์ว่าเป็นสงครามน้ำ นะครับ พูดถึงสงครามน้ำเพราะว่า ผู้คนเหล่านี้โดยเฉพาะในประเทศ ต่างๆโดยเฉพาะยิ่งในประเทศไทยเราถือว่าวันสงกรานต์เป็นวันสำคัญมาก แล้วก็นำน้ำมารดมาอวยพรกัน นะครับ แต่ที่น่าสังเกตก็คือว่าปริมาณน้ำในขณะนี้นะครับ ก็มีข้อมูลว่าเหลือน้อยลงมาก นะครับเหลือเพียง 56% ของจำนวน น้ำที่เราสามารถเก็บกักไว้ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องใช้น้ำอย่างประหยัดในช่วงสงกรานต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเพณีสงกรานต์นั้นสิ่งที่คู่ควรสิ่งที่มักจะอนุรักษ์อยู่ด้วย ก็คือเรื่องของการใช้น้ำอย่างประหยัด แต่ที่เห็นสงกรานต์ที่ มักจะ นำน้ำมา ร่วมเฉลิมฉลองกันก็ทุกกันไปรถบรรทุกนะครับบางคนบางที่ เอามาสาดใส่กันนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ ค่อยจะถูกต้องนัก จริงๆแล้ววันสงกรานต์นั้นเนี่ยนะครับเป็นกิจกรรมที่แฝงไปด้วยภูมิปัญญาคติธรรม ในการดำเนินชีวิต เพราะว่าเป็นปีใหม่ที่คนไทย จะได้ถือโอกาสนี้นะครับ ทำบุญตักบาตร นะครับ แล้วก็สรงน้ำพระ ไปรับพรจากพระ จากนั้น ก็ประเพณีเดิมๆนะครับ ที่งดงามในยุคนั้นสมัยนั้นที่ยังคงจะต้องรักษาไว้ ก็คือนำเอาทรายขน ทรายมาไว้ในวัดเพื่อที่จะใช้เป็น วัสดุในการก่อสร้างหรือปฏิสังขรณ์วัดวาอารามนั่นก็เป็นกุศโลบายของคนโบราณของคนบรรพบุรุษนะครับซึ่งก็ควรที่จะได้รับการสืบสานต่อไปในเรื่องของวันสงกรานต์ จากนั้นนะครับในวันสงกรานต์ก็จะไปขอพร หรือไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสผู้สูงวัย เพื่อขอพรจากท่านเหล่านี้มาเป็นสิริมงคล นะครับแต่ประเพณีทุกวันนี้ก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมีการนำเอาสีมาละเลงเอาดินสอพองมารวมทั้งเอาวัสดุที่ไม่พึงประสงค์มาสาดใส่กัน ก็กลายเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเยอะแยะ ตลอดมานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งอยากจะเรียนท่านผู้ฟังว่าจริงๆแล้ววันสงกรานต์นั้น เป็นการเปลี่ยนของจักรราศี นะครับโดยเฉพาะยิ่งเขาเรียกว่าเข้าสู่ราศีเมษนะครับ เรียกว่าวันมหาสงกรานต์นะครับอันนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นประเพณี หนึ่งก็คือเขาใช้คำว่าตรุษสงกรานต์ตรุษนี่แปลว่าการ สิ้นปี นะครับเป็นการสิ้นปีตรุษก็คือตรุษสงกรานต์ เพราะฉะนั้น การที่ใช้น้ำเป็นตัวแทนหมายถึงการเคลื่อนเข้าสู่ ช่วงที่พระอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษนะครับ อากาศร้อนๆก็รดน้ำเพื่อความชุ่มชื่น นะครับก็ขอพรจากผู้ใหญ่แล้วก็เป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาคุณ ต่อผู้มีพระคุณ หรือต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไป นะครับ ปัจจุบันนี้วันสงกรานต์ก็กลายเป็นวันครอบครัวนะครับซึ่ง ก็มีความหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในภาคเหนือเรา ก็เรียกเทศกาลสงกรานต์ว่าประเพณีปีใหม่เมืองนะครับ วันแรกของวันสงกรานต์คือวันที่13เมษายนก็ถือว่าเป็นวัน สังขารล่อง หมายถึงวันสิ้นสุดศักราชเก่า ก็มีการนำเอาพระพุทธรูปสำคัญประจำเมืองออกมาแห่แหนกัน นะครับมีการขับไล่เสนียดจังไรเพื่อให้ล่องไปพร้อมกับสังขาร ส่วนใหญ่ชาวบ้านนะครับ ประเพณีเก่าๆที่อยากจะฟื้นฟูมาก็คือ ทำความสะอาดเก็บขยะมูลฝอยตามลานบ้าน ไปกองไว้นะครับแล้วก็จุดไฟเผาเพื่อปัดสะอาด ทำความสะอาดบ้านเรือน ให้สวยงามนะครับ เอาอุปกรณ์ มุ้งผ้าห่มหมอนไปผึ่งแดดไว้บ้างนะครับ รวมทั้งชำระสะสมร่างกายให้สะอาดนะครับอันนี้ก็เพื่อให้ความเป็นอัปมงคลออกไปจากชีวิต ส่วนถัดไปวันที่14เมษายนก็เป็นวันเนาหรือวันเน่านะครับอันนี้เขาก็บอกว่า ห้ามใครต่อว่า ด่าทอกันหรือใช้คำพูด ที่ไม่สุภาพนะครับถ้าเป็นอย่างนั้น ก็จะทำให้เกิดความเป็นโชคร้ายตลอดปีเพราะนั้น วันที่14ก็ต้อง ใช้คำพูดที่ สุภาพนะครับเป็นปิยวาจาถือว่าเป็นวันสำคัญและเป็นวันมงคลกับชีวิตนะครับ และนอกจากนั้นแล้วพี่น้องชาวบ้านทั้งหลายก็ ตกแต่งอาคารบ้านเรือนทำตุงตัดกระดาษสีทำเป็นรูปสามเหลี่ยมชายธงแล้วก็เอาไปติดตาม วัดวาอารามต่างๆนี่ก็เป็นประเพณีอันงดงามของทางเหนือของเรานะครับ ส่วนวันที่3นะครับหรือวันที่15เมษายนก็เป็นวันพญาวัน หรือวันเถลิงศกนะครับอันนี้ก็จะเข้าไปทำบุญเข้าวัดฟังธรรม นะครับรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวันสงกรานต์ที่ผ่านมาปีนี้จังหวัดน่านโดยเทศบาลเมืองน่านก็มีการจัดงานประเพณีวันสงกรานต์ นะครับวันที่12เมษายนก็ มีการจัดซุ้มเล่นน้ำวัฒนธรรมนุ่งผ้าเมืองปลอดเหล้าบุหรี่ปลอดเหล้าเบียร์นะครับ ที่บริเวณสามแยกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เขต1นะครับจากสี่แยกร้านนาราบุก ถนนสุมนเทวราชนะครับเล่นน้ำไปตามถนนสายนี้นะครับส่วนวันที่13ก็เป็นวันพิธีประกอบน้ำ สงพระราชทานนะครับ สำหรับสงน้ำพระเจ้าทองทิพย์นะครับแล้วก็มีการทำบุญตักบาตรทำพิธีสะเดาะเคราะห์สืบชะตาเมืองที่วัดสวนตาลที่วัดสวนตาลก็จะมีการ ละเล่นต่างๆของสงกรานต์นะครับมีขบวนแห่นางสงกรานต์ประกวดนางสงกรานต์15 เมษายนนะครับ ก็เป็นพิธีบวงสรวงเสาหลักเมือง ทำพิธีสืบชะตาหลวงมหามงคลเมืองน่านวันพญาวันนะครับ16 เมษายนก็เป็นกระบวนแห่บั้งไฟ ไปจุดข้างนอกด้วยนะครับนอกวัดนะครับ สำหรับปีนี้ที่วัดพระธาตุแช่แห้ง ก็กำหนดจัดงานนมัสการพระมหาธาตุเจ้าประจำปีเสริมสิริมงคลฮับโจกฮับใจประจำปีใหม่เมืองนะครับมหาสงกรานต์ระหว่างวันที่13ถึงวันที่17เมษายนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ฟังรายการนี้ก็ไปร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์กันแต่ว่าเทศกาลสงกรานต์ส่วนใหญ่ก็อยู่คู่กับอุบัติเหตุเพราะว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ ผู้คนทั้งหลายก็มักจะเดินทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้รถใช้ถนนยวดยานต่างๆก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นสถิติจำนวนอุบัติเหตุที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมา ผมมีตัวเลขจากปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย มีผู้ประสบอุบัติเหตุถึงเสียชีวิตถึง5รายนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยนะครับเราก็พยายามที่จะลดลงให้เหลือ4รายนะครับ แล้วก็อุบัติเหตุไม่เกิน59ครั้งนะครับ59ครั้ง ก็พยายามลดให้เหลือ94อันนี้ก็ต้องช่วยกันนะครับทุกฝ่ายแล้วก็ผู้บาดเจ็บหรือแอดมิดก็ กำหนดไว้นะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวเลขเป็นเป้าหมาย ที่จะช่วยกันรณรงค์ลดอุบัติเหตุให้ได้นะครับปีนี้ ถ้าได้เป็นศูนย์หรือไม่มีอุบัติเหตุผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บไปยิ่งดีนะครับ ส่วนใหญ่สถานที่เกิดอุบัติเหตุก็มักจะเป็นถนนสายรองคือถนนที่อยู่ตาม ตำบลหมู่บ้านต่างๆนะครับซึ่งไม่ค่อยจะถูกหลักตามวิศวกรรมจราจรนัก มีตัวเลขนะครับท่านผู้ฟังครับวันแรกเขาเริ่มรณรงค์ตั้งแต่วันเมื่อวานนี้เป็นต้นมาปรากฏว่าเมื่อวานนี้ วันที่11เมษายนครับก็ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตในขณะนี้ยังไม่มี นะครับเขานับตัวเลขตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนมานะครับ แต่ว่ามีอุบัติเหตุทางถนนเกิดขึ้นรวม8ครั้งบาดเจ็บไป9รายเป็นเพศชาย6รายเพศหญิง3ราย อุบัติเหตุเกิดขึ้นเนื่องจากเมาสุรานะครับสัก7ราย และก็ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุนะครับก็ยังเป็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์ไม่ปลอดภัยอยู่นะครับ อันนี้ก็เปรียบเทียบจากปีที่แล้ววันแรกนะครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้น12ครั้ง ปีนี้8ครั้ง นะครับบาดเจ็บ16รายปีนี้9รายนะครับเสียชีวิตปีที่แล้ว1รายในวันแรกปีนี้ยังไม่มี นะครับก็ขอให้อย่าให้มีเลยนะครับในเรื่องของต้องดูแลกันนะครับโดยเฉพาะยิ่ง ผู้ที่ดื่มสุรานะครับแล้วก็ใช้รถสัญจรไปมานอกจากจะเกิด ปัญหากับตัวท่านเองแล้วยังก่อให้เกิดปัญหากับผู้อื่น นะครับ โรคที่มาจากการเล่นน้ำนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ดื่มสุราก็คือการที่ จมน้ำเสียชีวิตได้เมื่อไปเล่นน้ำใน แม่น้ำลำคลองทั้งหลาย แล้วก็มีโรคภัยที่เกิดจากการเล่นน้ำสงกรานต์อย่างเช่นโรคไข้หวัดไข้หวัดใหญ่โรคปอดบวม อุจจาระร่วงนะครับนอกนั้นก็จะมีอันตรายจากแดดและความร้อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เช่นโรคตะคริวแดดเพลียแดดโรคลมร้อนหรือเป็นโรคที่เรียกว่าฮีทสโตรกนะครับก็มักจะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่มีอายุมากหรือสูงวัยต้องระมัดระวังนะครับในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงนี้นะครับ ท่านผู้ฟังครับไปเรื่องของ เอาเรื่องนี้บ้างนะครับเรื่องของ ปัจจุบันนี้ การขนส่งและการจราจรที่เขาเรียกกันว่าการ จัดทำข้อมูลการขนส่ง ต้องยอมรับกันนะครับว่าเวลานี้ ถนนหนทางในบ้านเราเราคงจะต้องมีการสร้างเพิ่มขึ้น ต้องเป็นความร่วมมือโดยเฉพาะยิ่ง จังหวัดน่านเราเป็นจังหวัดที่อยู่ตามแนวชายแดน นะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน เขามียุทธศาสตร์ในเรื่องของการจัดทำข้อมูลเพื่อพัฒนาชายแดนจังหวัดภาคเหนือของเรา นะครับ เพราะว่าการทำโครงข่ายคมนาคมขนส่งการเดินทางในปัจจุบัน นะครับเราต้องการถนนที่ดีมีความสะดวกสบาย นอกจากจะใช้ในการขนส่งแล้วนะครับก็ใช้ เป็นการ ลดต้นทุน เพื่อที่จะนำผลผลิต ออกสู่ตลาด ถ้าขนส่งไม่ดีก็ไปเพิ่มต้นทุนอีก เมื่อสักครู่ผมเรียนท่านผู้ฟังว่าการเพิ่มต้นทุนบางทีก็มาจากปุ๋ย มาจากปัจจัยการผลิตอีกส่วนหนึ่งก็มาจากระบบขนส่งนี่นะครับ ทำให้บางครั้ง ราคาผลผลิตแทนที่จะได้มาก ก็ถูกหักเป็นค่าขนส่งถ้าการขนส่งไม่ประหยัดการขนส่งที่ไม่ปลอดภัย การขนส่งที่ไม่ทั่วถึง นะครับก็จะเป็นการเพิ่มต้นทุนไปด้วยเขาก็มีการจัดทำยุทธศาสตร์ส่งเสริมการค้าการขายการลงทุนด้วยการจัดทำยุทธศาสตร์ในการพัฒนา จริงๆประเทศไทยเราก็มีกรอบข้อตกลงร่วมกันกับประเทศในกลุ่มอาเซียน นะครับเรียกว่าโครงการยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจ อิรวดีเจ้าพระยาแม่โขง ซึ่งจะมี5ประเทศด้วยกันคือประเทศไทยเขมรลาวพม่าเวียดนาม นะครับ แล้วก็มีโครงการอันหนึ่งที่เรียกว่า East West Corridor ก็คือการจัดทำถนนจากตะวันออกไปตะวันตก ขวางประเทศนะครับเป็นลักษณะโครงข่ายการคมนาคม เขาก็มีการศึกษากันนะครับที่จังหวัดน่านเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วก็มีการประชุมเรื่องนี้กัน ที่จะพัฒนาบริเวณด่านห้วยโขนจังหวัดน่านนะครับ จริงๆแล้วบริเวณเส้นทางการคมนาคมในปัจจุบัน นะครับถ้าเราหลับตาวาดภาพนะครับ การขนส่ง จากจังหวัดน่านจะออกทะเลนี่ออกไปสองทาง ทางหนึ่งก็สามารถจะออกไปทางประเทศเพื่อนบ้านคือทางลาว ออกไปยังเวียดนามออกไปยัง อ่าวตังเกีย นะครับส่วนหนึ่งแต่เส้นทางนี้ก็ยังไม่มีการพัฒนา แต่เส้นทางที่น่าจะพัฒนา ก็คือจากแหลมฉบัง มานครสวรรค์พิษณุโลกอุตรดิตถ์เข้ามาน่านนะครับออกไปห้วยโขนออกไปลาวนี่ก็เป็นเส้นทางหนึ่งซึ่งกำลัง น่าสนใจมากนะครับเส้นทางนี้แล้วก็มีการศึกษาเรื่องนี้ ขณะนี้ก็มีการวางแผนเพราะว่าเส้นทางเหล่านี้เป็นเส้นทางที่ใช้ในการกระจายสินค้าเพราะที่แหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนี่จะเป็นท่าเรือขนาดใหญ่เป็นท่าเรือน้ำลึก สามารถจะขนถ่ายสินค้าได้อย่างดีนะครับ แต่สิ่งที่จังหวัดน่านได้นำเสนอต่อคณะกรรมการทางยุทธศาสตร์ก็คือ นอกจากการสร้างถนนซึ่งขณะนี้ลาวก็มีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังลิกไนต์ นะครับที่ แขวงชัยบุรีนะครับเราก็ขอให้มีการประสานงานในเรื่องของการเปิดเส้นทางเดินรถ เส้นทางเดินรถที่ว่านี้ก็คือเส้นทางจาก เชียงใหม่น่านไปหลวงพระบาง นะครับส่วนหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งนะครับที่จะขอเปิดเร็วๆนี้ก็คือจากห้วยโขน ไปที่ปากห้วยแคนหรือไปที่ปากแบ่งเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นก็จะขอขยายเวลาการ เปิดด่าน